บางคนมีประสบการณ์ไง
อย่าลืมนะ พูดอีกครั้งสำหรับคลิปนี้มือใหม่นะ คุณเหมาโลซอโลกระสอบรองเท้าถูกๆมาขาย100คู่เนี่ย ที่แม่งถูกๆเนี่ย เหมือนเหมาขยะมาทิ้ง เนี่ยผมขายมา10 กว่าปีแล้วนะ ปีแรกที่ผมขายอะ
เราก็เป็นแบบนั้นไง
ผมก็โดนครับ ถ้าไม่เชื่อยังหัวรั้น ผมเห็นทุกวันนี้คนที่หัวรั้นว่าเหมานู่นมานี่ทุกวันนี้มันเงียบไปนะ
แต่เรามาแล้วมันขายไม่ได้อ่ะ
เรามาแล้วมันขายไม่ได้แต่เขาได้ตังค์ทุกคู่อ่ะเขาจะทิ้งไม่ทิ้งแหละจะทิ้งไม่ทิ้งแหละคุณเหมาแล้วโอ้โหแม่ง30 กว่าบาทถูกเว้ยเอามาขายได้100ผมถามเริ่มขาย20ยังมีคนซื้อเลยบางคู่อ่ะ
ใช่
สวัสดีครับ โหอาทิตย์แล้วไม่ได้รีวิวเพราะว่ามันไม่มีของให้รีวิว นะ
มาตอนนี้มีแล้วให้อ่ะ
ตอนนี้มีแล้วอุ้ย
มารีวิวรองเท้ากันเหมือนเดิมค่ะ
รีวิวรองเท้าประจำสัปดาห์นะครับวันนี้
มีหลายลายมาก
ลงเย็นๆมืดๆหน่อยนะครับวันนี้วันที่อะไหรนะ
วันที่6
วันที่6นะครับผม แล้วมีลูกค้ามาตัดไปด้วยแต่ว่าของมันเยอะครับ รูปแบบมันแตกต่างกันมากเลย
อ่ะ
อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้รีวิววันนี้เรามาดูกันว่ารองเท้าที่มาจะเป็นแบบไหน
Adidas Yeezy
Yeezy นะครับผม
แสงอะไรเนี่ย
นู่น ดีด้าไปทางนู้น นะครับ
ก็คือเนี่ยดูเลยนะ รูปแบบก็จะประมาณนี้นะคะ
ใหญ่ๆครับวันนี้เบอร์ใหญ่เข้าครับ
ผู้ชายล้วนเลย
ผู้ใหญ่เบอร์ใหญ่ๆผู้ชายล้วนนะครับ ใหญ่ๆผู้ชายล้วนนะครับวันนี้วันที่ 6 เดือน3นะครับปี68
6 มีนา อ่ะแล้วก็รูปทรงแปลกๆยี่ห้อดีๆเลยนะ
เป็นหนังกลับครับยี่ห้อดังยี่ห้อดัง ยี่ห้อดังอยู่
ยี่ห้อดีๆเลย
มี Nike Adidas เป็นหลักนะครับผม
แล้วก็ ไซส์ผู้ชายล้วน
ใช่
40 ขึ้นเลยอ่ะ พูม่า ไนกี้ค่ะ แล้วก็คัดได้นะร้านเราคัดได้นะคะอยู่ต่างจังหวัดก็วิดีโอคอลเลย วิดีโอคอลเรื่องทางไลน์ค่ะ โฮแกน อาดิดาสค่ะ หนังบางทีเป็นรูปทรงแปลกๆแล้วก็แบบยี่ห้อดีๆเลยอ่ะแพงๆเลยอ่ะพูม่าค่ะ พูม่า อาดิดาส รีวิวรองเท้าบ้างเดี๋ยวจะหาว่าหายไปไหนไม่ขายแล้วเหรออะไรเงี้ยขายเปิดปกติ แต่ไม่ได้มีเวลารีวิว วันนี้ก็มารีวิวให้ดูแล้วนะรูปแบบจะประมาณนี้เลยใครถูกใจก็เข้ามาคัดได้นะคะอยู่ไกลๆต่างจังหวัดวิดีโอคอลเลือกได้ค่ะ เลือกได้ทุกคู่เลือกที่ชอบเลย ไม่มีงานเหมาไม่มีงานยกกระสอบนะคะของเราเป็นงานคัดให้ลูกค้ามาคัดได้เลยเหมือนกัน คัดได้ทีละคู่เลือกที่ชอบไปเลย
ใหญ่ล้วนนะครับอาทิตย์นี้ใหญ่
ไนกี้ นะ Air Force ก็มีเห็นปะ Air Force One เนี่ยวัยรุ่นนักศึกษาอะไรเขาจะชอบประเภทนี้
ใช่สีขาวขายดีครับขาวดำ
Adidas ค่ะ ส่วนถ้าคนทำงานวัยทำงานโรงงานอะไรอย่างงี้ก็
เห็นหุ้มข้อไหมอย่าไปใส่ใจหุ้มข้อนะ ขอให้มันสวยพอ ขายได้หมดให้เป็น Nike Adidas ขายได้หมด
มันขายง่าย
ใช่
อ่ะแวนค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมีเหมือนเดิมมี
สลิปออน
คำเตือนสำหรับ มือใหม่หัดขายด้วยนะ
ไนกี้
อย่างเงี้ยทรงสวยจัดไปไฟกระพริบ
ใหญ่ด้วย
ใหญ่ด้วย
ไนกี้ คือมันเยอะอ่ะมันเยอะจริงๆใช่
เยอะจนล้นบางทีเบอร์ใหญ่ใหญ่ก็ใหญ่เลยนะครับเล็กก็เล็กเลยเล็กทำเป็นเล่นไม้เล็กผมว่าไม่มีนะช่วงเนี้ย
หายาก
ไม่มีของนะเล็กหมดนะ
พอไม่มีก็ไม่มีเลย
เล็กมันจะเป็นโทนสีขาว
ฟีล่า
Nike Adidas Superstar แล้วก็ Air Force เลยStan Smith
เป็นทรงที่มันขายง่าย
อะไรพวกเนี้ย พูม่าอะไรเงี้ยรุ่นนู้นนี้ ทรงเล็กของผู้หญิงเป็นงานคัดนะครับผมไม่มีครับตอนนี้ไม่มีของ รอแล้วรอดูอาทิตย์หน้า แต่นี่เป็นเบอร์ใหญ่อย่างเดียวเบอร์ผู้ชายอย่างเดียวครับก็ประมาณ41 42 43นะครับ44ประมาณนี้45ก็มีเป็นบางคู่นะครับไม่ได้เยอะ
ไนกี้ค่ะ
46ไม่เคยมีก็ขาดนิ้วก้อยอะไรเงี้ยเอาเวลาถ้าเอาเดี๋ยวผมหาให้46เวลาคุณคิดดิรองเท้าเบอร์ใหญ่ๆตัวใหญ่ๆใส่มันต้องขาดเดี๋ยวโอ้ นะครับ เอาล่ะ
ไม่รู้หรอกนะสวยไม่สวยดูเอาแล้วกัน หยิบไปดูทั้งกองเลยเนี่ย
สำหรับผมมันสวยทุกคู่
ใช่
สำหรับมือใหม่หัดขายที่ต้องจำไว้เลยนะคลิปนี้นะที่คุณต้องจำใส่ใจไว้เลยนะครับผม เวลาเขาไม่ได้ว่าจำใส่ใจเขาเรียกว่าอะไรวะ
รู้ไว้อะ
ตอนนี้ในเพจรองเท้าที่รองเท้ามือสองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เอ้ยไม่ใช่ในกลุ่มรองเท้ามือสองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เขาจะมีโดนโกงในเรื่อง การเหมากระสอบรองเท้ามาขายแบบแมปเลย 2-3 วันเนี้ย มีด่ามีอะไร100 คู่ 3,000 4,000 อ่ะ แดงด่ากันชิบหายเลย ว่ามาด่าโพสอ่ะ คนก็เมนขายมาให้ นะ ที่ต้องเตือนทุกคนเลยนะครับถ้าคุณเหมากระสอบรองเท้ามาขายเหมือนคุณเหมาขยะมาทิ้งอะ ถ้าอยากจะโง่ก็ตามใจ
อาดิดาส
เหมารองเท้า100คู่ 3,000 กว่า 4,000 5,000 6,000 อะไรก็แล้วแต่ถ้าคำว่าเหมารองเท้า100คู่เนี่ยแม่งเหมือนเขาเหมาขยะมาทิ้งอะ แล้วแม่งก็ต้องทำใจด้วยนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ <laughs> ซื้อไปเหมาอะ
เขาฝากเหมือนเขาฝากทิ้ง
อันนี้ซวยจริงๆ แม่งเจอโกงเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเหมือนเขาฝากทิ้งอะ เหมามันรวมหมดอะถ้ามันดีจริงเขาไม่เหมา ผมแค่เตือนแค่เล็กๆอะผมพูดหลายครั้งแล้วพอดีมันมีในกลุ่มรองเท้าเขาลงกันว่าไปเหมามาแล้วโดนมันยัดมามันจริงๆไม่ได้ยัด มันเป็นการมันคือรองเท้าที่นับมา หาเหวอะไร ขาดนู่นขาดนี่เปิดอ้ามันไม่ดูให้หรอกเพราะมันถูก แต่มันจะเป็นเพจของกลุ่ม ก็ต้องดูนะว่าไอคนที่เราไปซื้อเขาเนี่ยมันคือคนไทยหรือว่าคนอะไร ต้องดูให้ดี ไม่ว่าจะเป็นอะไร คนเชื้อชาติไหนแต่ว่าถ้าการเหมามันจะมีของเสียอยู่แล้วให้จำไว้
อืม
มันเสียแน่นอนมันเหมือนเหมาขยะมาทิ้งเลย ถ้ามันดีผมคงเหมามาขายส่งแล้วมันเหมาไม่ได้เพราะว่าถ้าเหมาเราจะโง่รู้สึกว่าโง่ทันทีเพราะว่ามันเหมือนหลับตาซื้อของนี่พูดตรงๆนะเพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์สำหรับ คนที่ยังอยากจะเริ่มขายกำลังคิดดูก่อน สำหรับคนที่ เริ่มขายไปแล้วแล้วเหมามาแล้วเขารู้อยู่แล้วเป็นอุทาหรณ์
เขาเจ็บไปแล้วนะ
เจ็บไปแล้วแล้วแม่งตามไม่ได้ด้วย
เจ็บตัวไปแล้ว
ไอ้เหี้ยตามแม่งไม่รับสายเดี๋ยวแม่งก็บล็อกเราไอ้คนที่มัน
อืม
ยัดของใส่กระสอบไปเนี่ย แล้วแม่งก็จะไปใช้ชื่อใหม่
ไปเปิดเพจไหม
ใช่ไหม งั้นผมก็เตือนไว้เลยแล้วกัน สำหรับมือใหม่หัดขายนะเหมาก็สอบรองเท้าแม่งเหมือนเหมาขยะมาทิ้งอ่ะผมพูดแม่งเลยอย่างเงี้ยนู่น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 ถ้าได้เห็นนิ้วผมไหมทางนู้นอ่ะ เนี่ย
อันนั้นคือมีตำหนิ
มีตำหนิเนี่ยเดี๋ยวผมก็ยัดใส่กระสอบใครเอา100คู่แบบเนี้ยเดี๋ยวผมเอา 3,000 พอ ถ้าบอกนะเดี๋ยวผม 3,000 พอเพราะว่าถ้าไม่เหมาถ้าใครมายัดกระสอบเนี่ยนะเอ้ยผมยัดใส่กระสอบไป100คู่เนี่ยผมเอา 3,000 พอแต่ถ้าเกิดไม่มีคนซื้อนะ ผมแจก
อ่า
ผมเอาไปแจกนะแล้ววางไว้หน้าบ้านนะ แบบให้รถเทศบาลมานะเขาก็แจกเขานะคนงานนะ
คนงานมั่งอะไรมั่ง
เขายังเลือกบางคู่ทิ้งเลย <laughs> เพราะว่าอะไรเปล่า อันนั้นผมคัดพลาดอันนั้นผมคัดพลาดผมก็แยกออกไป ผมเทียบให้ฟังแล้วกันนี่เห็นไหม
ฟิล่า
ผมเทียบให้ฟังแล้วกัน ผมพูดขำๆผมพูดขำๆอันนี้ผมพูดขำๆเฉย นะครับพอดีมีไลน์มา
บางคนมีประสบการณ์ไง
อย่าลืมนะพูดอีกครั้งสำหรับคลิปนี้มือใหม่นะคุณเหมาโลกระสอบรองเท้าถูกๆมาขาย100คู่เนี่ยที่แม่งถูกๆเนี่ยเหมือนเหมาขยะมาทิ้ง เดี๋ยวบางคนมีเถียงไอ้กูเหมามายังไม่เป็นอะไรเลย กูขอให้มึงโชคดี <laughs> กูพูดแบบลูกผู้ชายแล้ว ถ้ามึงเหมาแล้วมึงนี่กูขอให้มึงโชคดีเพราะประสบการณ์การขายปีแรกอ่ะ เนี่ยผมขายมา10 กว่าปีแล้วนะ ปีแรกที่ผมขายอ่ะ
เราก็เป็นแบบนั้นไง
ผมก็โดนครับ
เราก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง
ผมเลยเอามาเล่าให้ฟังจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ คน ถ้าไม่เชื่อยังหัวรั้นผมเห็นทุกวันนี้คนที่หัวรั้นว่าเหมานู่นมานี่ทุกวันนี้มันเงียบไปนะ <laughs> อันนี้พูดเล่นหยอกๆก็คือจริงๆแล้วมันไม่ควรไปเหมา เพราะว่ามันไปเหมามันคือ หลับตาซื้อของข้อที่หนึ่งข้อที่สองเหมาแม่งเสียถ้าไม่เสียมึงจะมาย้ายกระสอบทำหาอะไรวะอะไรเงี้ย
แล้วมันไม่ได้ไซส์
แล้วคนที่แม่งจะมายัดอ่ะส่วนมากก็จะเป็น จุดจุดจุด ระวังกันให้ดี นะครับอย่าเหมามันทิ้งเลยให้เขาทิ้งเขาเองเถอะ
เขาได้ขายไงเขาได้ตังค์ทุกคู่ไง แต่เรามาแล้วมันขายไม่ได้อ่ะ
เรามาแล้วมันขายไม่ได้แต่เขาได้ตังค์ทุกคู่อ่ะเขาจะทิ้งไม่ทิ้งแหละจะทิ้งไม่ทิ้งแหละคุณเหมาแล้วโอ้โหแม่ง30
อืม
กว่าบาทถูกเว้ยเอามาขายได้100ผมถามเรื่องขาย20ยังมีคนซื้อเลยบางคู่อ่ะ
ใช่ คือมันไม่ได้จริงๆไง
โอ้โห 100 แล้วไอ้สภาพแม่งก็ดีเนี่ยอ่ะมึงต้องคิดด้วยนะสภาพดีก็จริงนะบางคู่มันสภาพดีแต่รูปแบบแม่งไม่มีใครซื้อนะ
บางทีสี
คุณไปวางไว้แจกเขาเนี่ยยังไม่อยากจะใส่เลย
ที่มัน
เพราะฉะนั้นคุณคัดด้วยลูกตาเถอะ ผมไม่ได้บอกให้คุณต้องมาซื้อรองเท้าผม100 กว่าบาทไม่ใช่ อันนี้แล้วแต่
คิดเองคิดเอง
ไปคิดเองคิดเองคิดเองนี่พูดให้ฟังผมเห็นมันมีในเพจในกลุ่มรองเท้ากลุ่มเขา
อืม แค่พูดใช่ แค่แบบว่ามาเล่าสู่กันฟังอ่ะ
เล่าสู่กันฟังเชื่อไม่เชื่อตามใจไม่ว่ากัน
ใช่
ไม่ก้าวก่ายไม่เอ่ยชื่อ ไม่เจาะจง
เราก็พูดจากประสบการณ์จริงไง
เราพูดจากประสบการณ์ของทุกคน เราพูดประสบการณ์จะ
ซึ่งเราเจอมาก่อน
<laughs> ไม่ต้องห่วงกูโดนมาก่อน หลายสิบปีแล้วเป็น10 ปีแล้วกูโดนมาก่อน แม่งหลอกตั้งแต่สมัย10 กว่าปีที่แล้วอะทุกวันนี้แม่งก็ยังหลอกอยู่ก็ยังมีคนโดนหลอกนะ
อ๋อได้ตังค์ก็
แปลกไหม
ทำไปเรื่อย
หรือว่าเดี๋ยวกูยัดมั่งเลยไอ้คู่มีตำหนิเนี่ย กูยัดมั่งแล้ว100เอา 2,000 มา100คู่ 2,000 ไม่ต้องไป3-4 พันเหมือนเขาอะ แต่ต้องสัญญาณก่อนนะมึงห้ามมาคืนห้ามมาว่านะเพราะมันคือการเหมานะ
ๆรับได้ไงต้องรับได้ ต้องรับได้จริงๆไง
ถึงบอกว่าซวยไงแม่งซวยจริงๆไม่อันนี้ให้เป็นอุทาหรณ์แล้วกัน
อ่า
บอกเล่ากันเนี่ยมันดีแล้วเพราะว่ามันจะได้เป็นแบบใครที่เริ่มจะขายนะจะได้ระวัง มือหนึ่งมือสองมือสองเนี่ยไม่ได้เป็นเสื้อผ้าหรือกระเป๋ารองเท้าเหมือนกัน กระเป๋าก็โดน100 ใบอะไรนะ100 ใบ 2,000 มี
ทุกอย่างแหละกระเป๋าเสื้อ
กระเป๋ามือสองมี100 ใบ2,000โอ้โหไอ้สัตว์เปื่อยสะบัด
หนังเปื่อย
เปื่อยยับ แม่งเปื่อยสะบัดเลย หนังกระเป๋ามันจะเปื่อยมันเป็นกระเป๋า PU กระเป๋าหนังเทียมอ่ะ แต่มันก็กระเป๋าแฟชั่นของจีนอะไรเงี้ยจะเยอะ20 บาทบางคนคิดถูกไงโอ้มาขาย50โอ้ยกำไร 100% ลงทุน20ได้กำไร30มันเกิน 100% เขาเรียกกำไร 100% สำหรับผมนะหรือมันจะเป็นกำไร100 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ โอ้ยลงทุนแค่นี้ได้แค่นี้รวยเมื่อไหร่ก็รวยเปิดมาแม่งเปื่อยสัตว์คุยแม่งเต็มกระสอบ
ไอ้ที่ไอ้ตะกุยตะกุยไอ้
เออนั่นแหละ
กระเป๋า
บอกไม่ถูก
ราคาแล้วก็เบอร์โทรอยู่หน้าจอแล้วนะทุกคน
หน้าจอแล้วทุกคน ขึ้นไปนะครับ
ฮะ
70 ถึง 100 คู่นะครับ70 คู่ขึ้นไปอ่ะส่งอยู่160พูดง่ายๆคุณคัดได้70 คู่160 บาท70 คู่ถึง100 คู่เนี่ย คุณเอา72 73 74ได้หมด82 83 84 ได้หมด
แต่ถ้า 50 คู่ก็170
50 คู่ไม่ได้มีใครคัดแล้ว มันเพิ่มมาอีก20 50 คู่มัน170ไงแต่จริงๆก็ มองแล้วมันเหมือนราคาสูงนะแต่ว่าตัวเลือกมันจะเยอะ ผมว่าผมก็ส่งถูกนะเกรดเนี่ยไอเกรดที่เราขายเนี่ยอยู่เท่าไหร่วะบางคนขายส่งอยู่200 กว่านะครับ
230
แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลย คำนวณด้วยตัวเองจะบอกใช่ไม่ใช่เมื่อไปคำนวณเองพูดกับตัวเองเลยไม่ต้องมาบอกผมก็ได้ พูดกับตัวเองในครัวเดินมาในครัวพูดกับตัวเองเฮ้ยมันแพงกว่ามันถูกกว่ามันจะได้ระบายออกมา แล้วผมนี่แม่งโคตรถูกแวนไอ้นี่ตัวนี้อะไร
เช็ค
เช็คอ่ะคุณคิดได้ตัวเนี้ยเอาแม่งหยิบลงมาปุ๊บคู่นี้อะไรนะชีกเปล่า อ่านไม่ออกอีกอ้าวชิบหายแล้ว
ไม่มัน
ไอ้ตัวเนี้ยตาเนี้ยตานี้แล้วกันให้ดูตาให้ดูใกล้ๆเอาขยับมาทรงเนี้ยกับตาเนี้ย
ถ้าภาษาเกาหลีได้อยู่
เนี่ยอ่ะคุณดูตัวเนี้ยถ้าคนไม่รู้ก็ไม่รู้เนี่ย คือยี่ห้ออะไรไม่รู้โยนทิ้งโอ้โหแม่ง คุณเจอทรงเนี้ยนะเนี่ยเบอร์43เนี่ย
43
คุณจำไว้เลยว่าเบอร์คุณเจอทรงเนี้ยคุณหยิบไปขายเลยคุณขาตั้งไปเลย คุณขายได้ บางคนไม่โยนออกแต่ว่า รองเท้ามันเยอะก็เข้าใจนะแต่ว่าใครมือใหม่ที่ไม่เคยขายแล้วเจอทรงเนี้ยคุณหยิบไปขายเลย
เอานี่ดีกว่าเอานี่ดีกว่าอ่ะฮัตป๊อปปี้อ่ะ
หนังทรงเรียวเนี่ยโคตร ฮัตป๊อปปี้เนี่ยไอ้ทรงเมื่อกี้ดีกว่าไอ้นี่ยี่ห้อเทพเลยฮัตป๊อปปี้นะ ยี่ห้อเทพเลย ยี่ห้อมาจุติเลยเทพมาจุติเลยแต่ไอ้คู่ที่พี่น้ำโยนไปก่อนเนี่ย ไอ้คู่นั้นยี่ห้อเป็นรองนี่ก็ได้
ฮัตป๊อปปี้เลยนะ
ไอ้นั่นได้ราคากว่า มันอยู่อย่างนี้มันอยู่ที่รูปทรงเป็นยี่ห้อนอกหมดแหละ อ่ะเนี่ยทรงเนี้ยคุณคิดจะไปหาได้ไหมไม่มีหรอก เอาแค่คุณภาพไอ้นี่แอมชื่อนี่ไอ้นี่ข้างบนฮังเต็นป่าวะ
ไม่ใช่
ชื่ออะไรวะ
อะไรนะ
อ่ะให้ดูป้ายนะให้ดูป้ายบางทีเราอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่ง อยู่เกาหลีนานเนี่ย
มันมี
มีข้างเดียวด้วยนี่ป้ายหลุดไปข้างหนึ่งเดี๋ยวหาว่าเฮ้ยแม่งของพี่ชัดแม่งไม่ใช่มือสองเป็นมือหนึ่งวะเห็นไหมใหม่ ไม่ใช่ เห็นป่ะป้ายหลุดไปข้างหนึ่งทำให้มีราคาขึ้นอีก จะขายไปใช้ขายคู่200กว่าเนี่ยขายคู่300กว่าเลยถามว่าทำไมก็ป้ายหลุดไปข้างหนึ่งเนี่ย ถ้าสนใจเรื่องป้ายไหมล่ะถ้าไปสนใจเรื่องป้ายคู่นี้คุณขายสบาย43 44อะไรนี่มาทำอะไรเนี่ยโยนมาทำอะไร
มาเยอะนะ
พูดให้ฟังนะสำหรับมือใหม่ขายสำหรับคลิปนี้บอกไปแล้วว่า อย่าเหมาก็สอบรองเท้ามาขาย ถ้าคุณเหมามาขายในราคาถูกๆ100คู่ คุณจะเหมือนเหมาขยะมาทิ้งที่บ้านให้เขาทิ้งถึงเขาเองเถอะ เชื่อไม่เชื่อตามใจ ด่าได้แต่อย่าแรง
ก็ไปคิดเอาแค่พูดจากประสบการณ์ให้ฟัง
พูดจากประสบการณ์พูดเล่นๆหยอกๆผมชอบพูดเล่นๆหยอกๆไม่เป็นไรหรอก
แล้วบังเอิญว่ามันมีคนโดนมาพอดีไง
อย่าไปใส่ใจ ส่วนร้านไหนที่เกิดเอามาขายแล้วมันไปสะกิดต่อมหรือว่าอะไรอ่ะ มันก็เรื่องของคุณเพราะว่าผมก็ไม่ <laughs> ส่วนมากจะเป็นเพจ จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นเพจลอย เพจหลอกอ่ะ
ไม่มีตัวตน
<coughs> หาตัวตนยากเพราะรองเท้าพวกนี้แม่งมีตำหนิแน่นอนมันจะโดนด่ามากกว่า แต่ของผมนี่คัดเองได้ถ้าคุณคัดแล้วขายไม่ดีคุณจะได้ด่าตัวเองไง ก็คุณคัดเองคัดไปแล้วขายไม่ดีคุณจะได้ด่าตัวเอง แต่ถ้าผมจัดให้แล้วขายไม่ดี
งั้นค่อยด่า
อันนี้มันต้องด่าเราอ่ะ เราให้จัดได้ เราก็ จัดที่ว่าสวยนะแต่ดูรองเท้าเอาแล้วกันมันเยอะอ่ะถ้าบอกว่าเอา200คู่เนี่ยก็เอาไปเลย200คู่ <laughs> เนี่ยผมเลือกได้แต่ต้องเลือกออกมาจาก50คู่เนี่ยโอ้โหผมต้องมาเลือกหลากหลายอะไรเงี้ยไม่เป็นไร
อ่ะ Converse
พูดไม่ออกงั้น เอาเป็นว่าคัด อย่าเหมาว่าสองรองเท้ามาขายที่ว่ามันถูกๆแล้วกัน ให้มันมีเกรดหน่อยมันจะได้ดูดีหน่อย แต่คำว่าเหมานี่ก็คือต้องยอมรับสภาพให้ได้ถ้ามันถูกจริงอ่ะ เอาขยะมาทิ้งอ่ะผมเคยทิ้งเป็นกองอ่ะ เจ้าหน้าที่เทศบาลเขามาเก็บอ่ะ ทุกทีเขาจะชอบเอาไปใส่ด้วยใช่ไหม เขายังไม่ใส่เลยเขาต้องทิ้งต่อ เขายังหัวเราะเลย คิดเอา นานแล้วนานแล้ว
อาดิดาส ประมาณนี้แหละเห็นไหมอ่ะ Converse ก็มี บทแวนก็มีบ้าง ปะปาย อาดิดาส แวน
โอเคแล้วนะ ก็เกือบหมดกอง
แวน
อันนี้มี Word มีแวนมีไนกี้มียี่ห้อผ้ามี Hush Puppies มีหนังอะไรยี่ห้อมากมายเบอร์ใหญ่ล้วนนะครับสำหรับ วันที่6เดือน3นี้ปี68นะครับรีวิวประจำสัปดาห์นี้นะครับผม เบอร์ใหญ่ๆเข้าล้วนๆนะครับเบอร์ใหญ่ๆ ของใหญ่เข้าแล้วกัน รีวิวรองเท้าประจำสัปดาห์นะครับสำหรับหัวข้อคิดสำหรับมือใหม่หัดขายก็อย่าเหมาก็สอบรองเท้ามาขายนะครับ
เอาละ
มันจะเหมือนขยะอะไรอย่าลืมเลย แค่นี้แหละไม่มีอะไรก็ ไว้ชมกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมคลิปท่องเที่ยวนะเดี๋ยวเที่ยวหน้าไปถ่ายทุเรียนให้ดูนะทุกคน ไปถ่ายราคาทุเรียนด้วยน่าตกใจมากทุเรียนปีนี้แบบน่าตกใจมากอ่ะ
ทุเรียนมาแล้ว
อย่าลืมชมคลิปแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะลงวันเสาร์อาทิตย์ให้ นะทุกคนอ่ะอย่าลืมดูรีวิวรองเท้าประจำสัปดาห์ด้วยแล้วแนะนำข้อคิดดีๆให้ ร้านเราเล็กๆนะครับแต่ว่า ขายของไม่ได้เล็กนะ
ใจเราใหญ่ด้วย
แค่นั้นแหละแต่เราไม่ขายของแพงกันนั่นเองขอบคุณครับสวัสดีครับ